สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับเพื่อนๆสบายดีไหมครับตอนนี้ก็มาที่แห่งหนึ่งครับในห้างซูเปอร์มาร์เก็ตนี่ฮะซูเปอร์มาร์เก็ตซึ่งมีนะฮะ สาขาทั้งหมดเนี่ยทั่วประเทศญี่ปุ่นประมาณ260สาขานะครับซึ่งใหญ่พอสมควรเลยนะฮะและทำไมที่นี่มีข้อดียังไงเราทำไมต้องมาที่นี่ขึ้นรถไฟจากประเทศจากนะฮะโตเกียวมาที่นี่นะครับใช้เวลาประมาณ หลายชั่วโมงอยู่ประมาณชั่วโมงกว่านะครับ <coughs> ที่นี่มีข้อดียังไงทำไมถึงมานะครับก็บอกว่ามีการนะฮะขอบคุณครับที่กดไลค์กันมาโอ้โหน่ารักกันเลยครับขอบคุณครับ มันมีอะไรฮะมีระบบ AI แล้วระบบเก็บข้อมูลพิเศษนะฮะซึ่งนะฮะมีเสน่ห์จุดเด่นและจุดต่างที่คนอื่นไม่มีกันเราไปดูกันครับว่าเป็นยังไงและนะครับเรานัดกับท่านประธานไปแล้วด้วยนะครับประธานบริษัทซึ่งเป็นนะครับห้างใหญ่ๆขนาดนี้นะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในเขามีระบบแบบไหนกันไปดู ระบบแบบไหนเดี๋ยวผมขอย้ายนี่ก่อนนะ ย้าย นี่ เพื่อนๆนี่แหละตัวเนี้ยเจ๋งๆตัวเนี้ยเดี๋ยวนะ นี่ครับนี่ครับ ตัวนี้ <coughs> นี่คือระบบตะกร้า AI แบบนี้นะฮะเขาขับเอาเข็นเข้าไปแล้วเนี่ยนะฮะ เข็นเข้าไป ดึงเข้าไปนะฮะดึงเข้าไป แล้วตัวเนี้ยนะฮะเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปข้างในเนี่ยนะเข้าไปก่อนก็แล้วกัน เข้าไปข้างในนะฮะ เข้าไปแล้วเนี่ย ตัวนี้มันเจ๋งยังไงไหมตัวนี้มันเจ๋งยังไงเดี๋ยวผมอธิบายให้เพื่อนๆก่อนกันแล้วกัน นะครับ ตัวนี้นะฮะมันเดี๋ยวผมหยิบบัตร นะ <coughs> บัตรตัวนี้เป็นบัตรนะฮะบัตรของห้างแห่งหนึ่งนะครับ <coughs> ห้างแห่งหนึ่งเนี่ยนะฮะห้างนี้นะฮะเขาใช้วิธีการแตะตรงนี้ปัง
ピンコードを
นะพอใส่อันนี้เข้าไปนะครับใส่เข้าไปนี่เข้าไปเนี่ยมันจะมี
してください。
PIN code นะฮะ PIN code นี่คือ3437นะครับก็จะใส่3437ไม่ใช่เบอร์หวยนะไม่ใช่เบอร์หวยนะอ่ะเข้ามาแล้วครับปั้ง
商品のバーコードをスキャンしてください。バーコードのない商品は画面上のバーコードのない商品ボタンを押してください。
พอเรา สามารถซื้อขนมซื้อขนมอ่ะอันนี้ฮะหยิบอันนี้ใช่ไหมฮะ หยิบ ที่นี่เห็นบาร์โค้ดไหมฮะบาร์โค้ดเนี่ยสามารถเอามาแตะตรงนี้ได้เลยนะฮะเอามาแตะตรงนี้เลยนะผมจะดูพร้อมกันเลยนะ1 2 3แตะนะ ปังมาแล้วดินปังเลยไหมฮะ มาแล้วหนึ่งที่นะฮะเขียนไว้แล้วว่าซื้ออะไรครับ ซื้อซุปไปเนี่ยคารามูโจนะซื้อไปแล้ว60 เยน69 เยน นั่นหมายถึงอะไรครับนั่นหมายถึงอะไรนะมาดูอย่างอื่นต่อถ้าเราไม่เอานะฮะทำไงครับ ถ้าเราไม่เอาเราเปลี่ยนใจแล้วก็คือกดทิ้งนี้ไป ปั้ง
取り消す商品のバーコードをスキャンするか、バコードのない商品は、次の
เลิกแล้วนะ เวลาเลิกต้องกดคืนด้วย
してください。
กดคืนด้วยต้องกดคืนว่าเราไม่เอาแล้วนะ
一点。
อ้าวเดี๋ยวกดเลิก
取り消す商品のバーコードをスキャンするか、バーコード。
กดคืน กดคืนโอเคเราไม่เอาแล้วนะครับ ไปซื้ออย่างอื่นฮะแล้วก็ตัวไหนที่ มีตัวสแกนอ้าวทำไมต้องมีตัวนี้แล้วมันเจ๋งยังไงนะฮะหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าในช่วงนี้ยอดขายเพิ่มขึ้นเยอะเลยเพราะอะไรไหมครับ ช่วงนี้ยอดขายเพิ่มขึ้นเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้เพื่อนฟังนะครับ นี่ไลฟ์สดเพื่อนๆก็เลยต้องเห็นกันแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเรามาถ่ายแล้วต้องรีบกลับกันครับดังนั้นผมถึงเรื่องรีบให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะฮะ <coughs> ทำไมถึงนะฮะมีตัวนี้แล้วมันดียังไงตัวเนี้ยนะฮะตัวนี้มันดียังไงตัวเนี้ย มันดีที่ว่านะครับ <coughs> ไม่ต้องไปเข้าคิวหนึ่งข้อดีคือไม่ต้องเข้าคิว ไม่ต้องเข้าคิวนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องมานั่งจ่ายเงินและข้อที่สองก็คือเราสามารถรู้เลยครับว่าตัวเนี้ยนะฮะ เราใช้เงินไปเท่าไหร่แล้วแล้วเราใช้ไปเท่าไหร่สมมติเราซื้อกันเพียบเลยนะเต็มตะกร้าเลยอ่ะ เดี๋ยวผมลองเล่นๆให้เพื่อนๆเห็นกันแล้วกันนะ ซื้อให้เต็มตะกร้าเลย ซื้อให้เต็มตะกร้าเลยนะเต็มตะกร้าเนี่ยจะเป็นไงครับสมมติผมซื้อตัวนี้ปั้งตัวนี้สแกนไป ปั้งนะสแกนปั้ง พอเข้าไปนะครับสแกนไปเรื่อยๆสแกนไปเรื่อยอย่างเงี้ย นี่ตัวนี้นะฮะมาสแกนเรื่อย เดี๋ยวนะนี่ สแกนไปเรื่อยเนี่ย พอเราสแกนไปเรื่อยๆเยอะๆเนี่ยเพื่อนๆมันก็จะเต็มตะกร้าพอมันเต็มตะกร้าแล้วเนี่ย เราไม่รู้ว่าใช้เงินเท่าไหร่เราต้องมานั่งคำนวณไปเข้าคิวอยู่ตรงนั้นเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นจะมีปัญหาและข้อที่สองคือข้อที่สองจะบอกเพื่อนๆอะไรรู้ไหมฮะ ตัวนี้เจ๋งอย่างหนึ่งที่ว่า ทาง <coughs> เวลาเราซื้อบางอย่างนะฮะเวลาซื้อของบางอย่างเนี่ย สมมุติเราซื้อผักชนิดหนึ่งนะฮะซื้อผักตัวเนี้ยมันจะเขียนในจอเลยนะฮะเขียนในจอแบบเนี้ยว่าเฮ้ยถ้าคุณซื้อผักคุณจะซื้อน้ำจิ้มด้วยมีไหมน้ำจิ้มนี้มันดีกับผักด้วยนะเขาจะอธิบายในนี้ด้วยแล้วก็จะแถมว่าถ้าซื้อน้ำจิ้มเสร็จแล้วก็ซื้อน้ำจิ้มเสร็จพอซื้อน้ำจิ้มเสร็จเขาจะบอกว่าถ้าซื้อน้ำจิ้มมันจะแถมให้อีก5แต้มถือว่าจะให้อีก10แต้ม นั่นคือข้อดีของไอ้ตัวเนี้ยนะฮะวันนี้เรามาสัมภาษณ์แล้วรู้ไหมว่าห้างเนี้ย มันไม่ใช่ห้างเพื่อนๆแต่มันคือบริษัทไอทีงงไหมเพื่อนๆบริษัทไอทีนะ และบริษัทไอทีที่ว่าเนี่ยนะเขามาเปิดห้างประสบความสำเร็จได้เพราะอะไรครับเพราะยังไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนในโลก นะญี่ปุ่นเขาเริ่มทำกันครั้งแรกแล้วตอนนี้เรามาถ่ายทำกันก่อน แล้วเขา คำนึงถึงคนอะไรครับเขาคำนึงถึงคน คนที่นะฮะ คนที่ซื้อของเนี่ยไม่อยากไปติดกับคนอื่นโควิดไม่อยากจะทำให้นะฮะมีคนมาเข้าคิวกันเยอะ เมื่อไม่มีการเข้าคิวกันเยอะ <coughs> ก็จะทำให้คนมากล้าซื้อของได้เยอะมากขึ้น เมื่อคนกล้าซื้อของเยอะมากขึ้นก็เท่ากับว่าคุณ ก็จะมีลูกค้ามากขึ้นนะฮะ อีกข้อหนึ่งที่เจ๋งๆนะเพื่อนๆอีกข้อนึงที่เจ๋งๆอยากจะบอกเพื่อนๆเลยนะ <coughs> นะฮะ ลืมนะฮะอีกข้ออีกเจ๋งๆก็คือรู้ไหมว่าคุณรู้ไหมว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ย มีพฤติกรรมอะไรบ้างที่นะฮะ ที่เราจะซื้ออะไรก่อนเช่นบางคนเวลาเราเข้าไปในซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยนะฮะทางด้านซ้ายมือ นะฮะจะมีผัก และต่อมาก็เป็นปลาต่อมาก็เป็นร้านบินโตอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะแล้วเพื่อนๆเคยรู้ไหมว่าเราเคยซื้ออะไรเป็นลำดับก่อน เครื่องนี้นะฮะมันเป็นเครื่องที่สามารถรู้ก่อนเลยว่า รู้ก่อนเลยนะฮะ เครื่องนี้สามารถรู้ก่อนเลยนะว่า <coughs> เครื่องนี้สามารถรู้ก่อนเลยนะว่า เราจะมีพฤติกรรมแบบไหน เพื่อนๆเมื่อเราไม่เคยรู้พฤติกรรมของตัวเราเองว่าเป็นแบบไหน แล้วเกิดอะไรขึ้นครับพฤติกรรมของตัวนี้เราไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนก็จะเกิด รู้ไหมครับว่าคนเราเพื่อนๆถ้าเราเปิดห้างแบบนี้นะฮะ เขาซื้อทำไมเราต้องมีการนะฮะ ตั้งไอเดียว่าจะต้องมีร้านขายผักก่อนเข้ามาในซุปเปอร์มาร์เก็ตมีผักมีผลไม้แล้วค่อยมีปลาแล้วค่อยมีเนื้อแล้วก็นู่นนี่นั่นแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เครื่องนี้จะรู้ก่อนเลยนะว่าเครื่องนี้จะรู้ก่อนเลยนะว่า มันจะเป็นเครื่องที่สามารถรู้นิสัยคนได้เลยนะ รู้ก่อนเลยครับ ว่าคุณมีพฤติกรรมแบบไหน แล้วคนอายุแบบไหนชอบอะไรก่อนเขาก็จะรู้ต่อนะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้ผลิตเนี่ยเพื่อนๆเป็นผู้ผลิตเนี่ยนะฮะเราจะรู้ก่อนนะว่า <coughs> สมมติเราผลิตอะไรขึ้นมาเนี่ยของญี่ปุ่นเนี่ยชอบมีของใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ แล้วของใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะฮะ เวลาถูกผลิตขึ้นมาเนี่ยบางทีเราอยากจะรู้ว่ามันขายดีหรือเปล่า ข้อที่สองคือ เราวางตำแหน่งไม่ดีหรือเปล่าพอเราวางตำแหน่งไม่ดีนั่นหมายถึงว่า ของของเรามันไม่ดีจริงหรือเราวางตำแหน่งไม่ดีแต่ถ้ามีเครื่องนี้มันจะเจ๋งที่ว่าเราแกล้งทำเป็นให้เห็นสินค้าใหม่ที่จอเลยเวลามาซื้อ เกิดอะไรขึ้นครับเราเห็นสินค้าใหม่ที่จอเลยก็แสดงว่าถ้ามีสินค้าใหม่ที่จอแล้วคนยังไม่ซื้อ นั่นหมายถึงอะไรครับนั่นหมายถึงว่า คุณ กำลัง ของของคุณที่ผลิตมามันไม่ดีจริงไม่ทำให้ลูกค้าสนใจจริงนั่นก็คือคุณจะขายของไม่ออกนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเรารู้ข้อมูลตรงนี้เราจะรู้เลยข้อมูลอะไรขายดีไม่ดีแล้วเราจะรู้พฤติกรรมของคนขอบคุณที่กดไลค์ครับนะเราจะรู้ว่ามาคิดอะไรต่อได้เยอะแยะนะครับ เมื่อคุณฟังเพจฟูจิสอนทำธุรกิจอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับคุณจะได้ไอเดียต่อไปคุณจะได้ไอเดียดีๆเจ๋งๆนะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็ลองช่วยแชร์แล้วก็นะครับกดติดตามด้วยคุณจะได้เห็นไอเดียดีๆที่ยังไม่เคยเห็นในประเทศไทยมาก่อนเรามี AI นะครับและเรามีพวก เดี๋ยวนี้เรามี Facebook มีอะไรดีๆเนี่ยทำให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนคนอื่นเลยเห็นสดๆไลฟ์สดๆจริงๆแล้วทีมงานของพวกเราเนี่ยถ่ายเสร็จต้องรีบกลับแต่ผมบอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งกลับเดี๋ยวขอแชร์ให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนก็แล้วกันมันเป็นยังไงนะครับเรื่องราวพวกนี้ถ้าสนใจนะก็กดไลค์กดติดตามแล้วกดแชร์เพราะผมเดี๋ยวจะนะฮะต้องรีบไปแล้วต้องมีถ่ายรายการตอนอื่นอีกนะครับก็เดี๋ยวเขารอกันแล้วแหละรอกันแล้วกับเราไปแล้วนะพูดทีไรก็ตกมาทุกทีพูดทีไรก็ตกมาทุกทีมันช่วยไม่ได้นะ ครับ เป็นประโยชน์จริงๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับคุณ โทกิยะคุณโทกิยะขอบคุณครับ ก็ ถ้าเราต้องใช้เวลาเดินทางมาขอบคุณครับแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกผมนะมันจะได้เป็นเรื่องราวที่อยากจะเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเห็นให้ได้เห็นก่อนเลยได้เป็นไอเดียและในเพจของเราเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจหลายคนเนี่ยมาดูแล้วก็มาให้ผมไปสัมภาษณ์เพราะอะไรเขาอยากให้ผมมีไอเดียอยากได้ไอเดียไปอธิบายให้เขานะฮะนี่ก็คือหนึ่งในนั้นก็คืออยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนเนี่ย ระบบเนี่ยรู้ไหมว่าตรงนี้เห็นไอ้ขาวๆเนี่ยเห็นขาวๆนะฮะขาวๆเนี่ยมันคือกล้องเลยนะในห้างเนี้ยอย่าเรียกว่าห้างในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยมีกล้อง700ตัว มันหมายถึงอะไรเพื่อนๆแล้วเขาจะดูอะไรดูต่อว่า ได้เห็นต่อว่าของบางอย่างเนี่ยถ้ามันหายจาก shelf นะฮะ ของบางอย่างที่หายจาก shelf เนี่ย เขาจะ มีเครื่องเตือนอยู่ backyard เลยนะเครื่องเตือนก่อนเลยนะว่า อันนี้มันหมดแล้วนะอันนี้ไม่หมดแล้วนะ โอเคครับคุณ SMY นะฮะขอบคุณครับที่บอกว่าติดตาม ครับก็เราจะมีและทำไมท่านประธานบริษัทเนี่ยเขาจะต้องมีการลงทุนก่อนเขาบอกว่านะ เพราะอะไรเพราะอยากจะให้ลูกค้านะฮะ ได้เรียนรู้ได้พัฒนาแล้วก็ได้ลูกค้าเนี่ยได้รู้สึกว่ามันดีต่อตัวเขาเอง บริการเต็มที่พูดง่ายๆก็คือถ้าบริการเต็มที่มากกว่าก็จะมีคนมาซื้อมากกว่าอีกสักพักเนี่ยคนเต็มเนี่ยผมมาใน corner ที่คนน้อยๆอยู่นะฮะ ก็เลยทำให้เพื่อนๆอาจจะดูไม่เห็นตะกี้เนี่ยเต็มเลยนะฮะแย่งกันซื้อกัน <coughs> และสามารถกรณีพวกนี้ถ้าเราไม่จ่ายเงินจะเป็นไงกรณีที่ว่าไม่จ่ายเงินนี่มันจะพอออกข้างนอกมันจะร้องทันทีเลยนะฮะเจ๋งมากเลยและทางท่านประธานนะฮะก็บอกอีกว่า ตัวนี้มันจะรู้จากพฤติกรรมของคนนะครับพฤติกรรมของคนยังไม่พอยังรู้ต่ออีกครับว่า ข้อมูลอะไรที่ขายดีอะไรที่ขายไม่ดีต่อไปเราก็จะรู้ต่อว่าอะไรควรจะวางไม่วางและอีกอันหนึ่งสำคัญคือเจ้าหน้าที่ นะฮะเดี๋ยวไปดูผมจะพาเพื่อนๆไปดู <coughs> นะเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะเขา จะลดในปัจจุบันนี้มีแต่คนชราในประเทศญี่ปุ่นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆคนทำงานจะน้อยลงเกี่ยวกับเรื่องแคชเชียร์นะฮะคนทำงานในแคชเชียร์น้อยลงก็จะทำให้คนนะฮะ <coughs> คนทำงานในแคชเชียร์น้อยลงก็ทำให้คนตกงานกันไม่ตกงานไม่มีงาน <coughs> เขาก็เลยใช้ AI ในการทำงานแทนพวกเราได้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูนี้กันเดี๋ยวไปดูนี้กัน ตรงนี้กัน ตรงนี้นะดูดิฮะว่าตอนนี้ไม่มีคนนะตรงแคชเชียร์เนี่ยแทบไม่ต้องมาแย่งคิวกันแล้วเดี๋ยวนี้ทางฝั่งนู้น เขาต้องซื้อกันเองนะทางนู้นซื้อกันเองแต่ตรงนี้ มันจะมีโซนนี้นะฮะคนที่เดินผ่านไป ตรงนี้เข้าตรงนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวดูตรงนี้ดิพื้นตรงนี้นะฮะมันไม่ใช่สติกเกอร์นะพื้นนี้ไม่ใช่สติกเกอร์นะ มันเป็นอะไรครับ มันเป็นแสงเพราะนั้นเราไม่ต้องมานั่งลอกสติกเกอร์ใหม่เว้ย เราไม่ต้องมานั่งลอกสติกเกอร์ใหม่เปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรได้หมดเลยอ่ะนี่เขาเข้ามาแล้วโลโล <coughs> นี่เขาเริ่มแล้วไปดูกันเขาทำกันยังไง ตอนนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่เช็คอีกทีหนึ่ง เช็คแบบนี้ครับเช็คปุ๊บ ของมันเกินหรือไม่เกินอะไรฮะ แล้วเดี๋ยวไปดูด้านนู้นกันนี่ด้านนู้นกัน เดี๋ยวขออนุญาตมาดูด้านนี้กัน ให้เห็นก่อนเลยนะปื๊ดมาเดินมาตรงนี้ครับปื๊ดมาเดินผ่านปั้ง ใบเสร็จรับเงินออกเลย ไม่นานนี้ใบเสร็จรับเงินออก เกิดอะไรขึ้นใบเสร็จรับเงิน เขาใส่ อันนี้เป็นเครื่องใหม่ที่กำลังรับธรรมดานี่ออกมาแล้วครับปื๊ดนี่ใบเสร็จรับเงินออกมาแล้ว เรียบร้อยเลย <coughs> เจ็ดเลยเอาเข้ามาดูทีหนึ่งปื๊ดเข้ามา ปั้งประตูปิด ปุ๊บใบเสร็จรับเงินรับเอ้ากลับเสร็จเลยไม่ต้องไปผ่านใครเลยนะฮะ ธรรมดาต้องมานั่งทำแคชเชียร์เองด้านนู้นคนเยอะคนอะไรเดี๋ยวนี้แทบไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ระบบเป็นอย่างนี้นะครับเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะฮะทั้งแคชเชียร์ทางด้านนี้นะฮะคนต้องมานั่งเข้าคิวกันเหนื่อย เหนื่อย <coughs> เหมือนอะไรฮะเหมือนกันตอนที่เราทำ เหมือนกับอะไรฮะตอนเพื่อนๆตอนที่เราเพื่อนๆใครไปสนามบินญี่ปุ่นนะนาริตะหรือสนามบินอื่นๆเนี่ยหรือสนามบินไปต่างประเทศเนี่ยถ้ามีพาสปอร์ตของเราเนี่ยคือแตะปุ๊บผ่านเลยเนี่ยเดี๋ยวนี้พาสปอร์ตของเราก็เป็นอย่างนี้เนี่ยของบ้านเราเนาะ แตะปุ๊บผ่านเลยนั่นหมายถึงอะไรครับนั่นหมายถึงคนเห็นก็จะอิจฉาอยากทำบ้าง นะอย่างคนเห็นอิจฉาอยากทำบ้างเราก็เลยนะคนที่ใช้ระบบแบบนี้ <coughs> เขาสามารถเติมเงินเป็นระบบที่ดีก็ทำให้คนขี้เกียจ โอเคแล้วเดี๋ยวเรื่องราวเป็นยังไงเนี่ยไปดูในรายการดูให้รู้กันดีกว่า ว่าเขามีความคิดแบบไหนแล้วสัมภาษณ์ท่านประธานนะฮะ ประธานก็เจ๋งมากเลยนะฮะเป็นเจ้าของบริษัทอยู่261 สาขาโอ้โหบริษัทใหญ่มากนะฮะ แล้วก็เป็นคนหนุ่มคนหนึ่งที่เท่มากและเก่งมากด้วยนะฮะ แล้วเราก็เลยธรรมดาแล้วไม่มีโอกาสได้เจอท่านประธานแบบ เก่งๆแล้วก็อยู่ในสุดยอดของการบริการนะในระดับประเทศนะแล้วนี่ยังไม่เคยมีในประเทศไหนมาก่อนนะนี่ทำครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ ก็เลยสร้างความแตกต่างกันนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมต้องไปแล้วนะฮะก็ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดแชร์นะครับจะได้ให้เพื่อนๆคนไทยเรานะได้ไอเดียดีๆเจ๋งๆนะคนที่ไปต่างประเทศบ่อยๆเนี่ยประเทศเราเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเพราะเราได้ไปต่างประเทศได้เห็นไอเดียที่ยังไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วมาปรับใช้กันนะการบริการที่แตกต่างการบริการที่เจ๋งกว่าก็ย่อมขายดีกว่าครับแล้วย่อมสร้างเงินได้มากกว่า นั่นเองครับ โอเคแล้วเจอกันครับแล้วผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย แล้วเจอกันครับฟูจิขอไปก่อนนะครับสำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ผมมีของขวัญให้ครับชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับแต่ทุกคนจะต้องแอดเพื่อนมาในไลน์นี้นะครับหรือ search คำว่า @FujiFujisaki ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ